อ่าอันนี้เป็นหน้าจอการจำลองตัวของ Node-RED กับ Modbus Slave นะครับผม Modbus Slave เดี๋ยวในการทดสอบนะครับ ขออนุญาตย่อให้มันเป็นอันหน้าเดียวก่อน เพราะนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันแบ่งสองอันมันกว้าง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับ ตรงเนี้ยก็คือเครื่องจักรทั้งหมด สิบห้า ตัวนะครับ สิบห้า ตัว นะครับ สิบห้า ตัวปึ๊บคราวนี้ตัวนี้คือปุ่ม reset ถ้ากดปุ๊บมันต้องเป็นศูนย์เช่นตัวนี้ กดตัวนี้นะครับ ต้องมาโผล่ตรง Modbus ตัวนี้นะครับ กด ปุ๊บ ค่าเป็นศูนย์ละเลยอ่ะโอเค ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะเพิ่มเพื่อดูช่วงก็คือศูนย์ถึงห้าเก้าเก้าสีเขียว หกพันถึงเจ็ดเก้าเก้าสีเหลือง แปดพันขึ้นไปสีแดง เราคลิกตรงนี้เป็น ห้าเก้าศูนย์ โอเคมาแล้วนะครับ ห้าเก้าศูนย์ ปึ๊บ ตรงนี้เป็น ห้าเก้าเก้า โอ้ขอโทษทีครับ โอเคขึ้นแล้วเนาะอันนี้เป็นห้าเก้าตองเก้าเลย เป็นสีเขียวอยู่โอเคเนาะคราวนี้เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า โอเคเจ็ดเก้าเก้าเป็นสีเหลืองแล้วเนาะ แล้วถามว่าทุกตัวก็เป็นเหมือนกันเนี่ยตัวนี้นะครับตัวที่สอง เรากำหนดให้เป็นศูนย์เก้าแปดห้า เก้าพันหกร้อยปึ๊บ ไอ้สองนี้ก็คือสีแดงเนาะ อ่าสีแดงละเราบอกเราไม่เอากดลบ reset เป็นค่าศูนย์ถ้ากดตรงนี้ศูนย์ตรงนี้ต้องเข้าศูนย์ด้วยกดปุ๊บศูนย์เลย ทีนี้กดปุ๊บศูนย์ กดปุ๊บศูนย์ คอมห้าคือตัวนี้คอมห้าคือตัวนี้เนาะ กดปุ๊บศูนย์ คอมหกคือตัวนี้ กดปุ๊บศูนย์คอมเจ็ดคือตัวนี้ กดปุ๊บศูนย์คอมแปดคือตัวนี้ ศูนย์ คอมเก้า อ่า คอมสิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อันนี้เราบอกเราอยากเพิ่มคอมสิบห้าเป็นเก้าเก้า ก็เป็นสีเหลืองเนาะอ่าสีเหลืองคอมห้า เป็นแปดพัน แปดพันหนึ่งคอมห้าแต่คอมว่างตรงนี้ต้องเป็นสีแดง ลงนิดนึงโอเคมาโอเค คอมสามเป็น ห้าร้อยห้าพัน โอเคนะครับแค่นี้ครับ